วันนี้คุณทำประกันชีวิตคาซึฮะจาก Genshin Impact แล้วหรือยังครับ มาดูกันนะครับว่าทำไมผู้เล่นส่วนใหญ่ถึงแนะนำให้มากด kaedehara kazuha ไปดูที่สายแม่ยกกันครับ
เปิ้นเข้าใจ อนิโมมัมหมี่อย่างเฮาเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาน่าฮัก บ่ต้องถงต้องถามเรื่องความดีเลยซักกำ
ใช่แล้วครับ kaedehara kazuha ตัวละครดาบเล็ก ห้า ดาวธาตุลม สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น Support หรือ Sub ดี พี เอส เริ่มต้นเพียงอาวุธ สี่ ดาวก็สามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างครบถ้วน รวมถึงหากปลดกลุ่มดาวได้ถึงกลุ่มดาวที่ หก ก็สามารถเล่นเป็น ดี พี เอส ประสิทธิภาพสูงได้อีกด้วย ไปดูที่สายสำรวจโลกกันต่อเลยครับ อุ้ยดีหลาย คนมักยางโลกอย่างหมู่เฮาเนี่ย กดมาตัวเดียวก็คุ้มแล้วสบาย สบายจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการกระโดด ตราบใดที่ยังมี skill ธาตุอยู่ หรือว่า Passive Skill ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมลด stamina ในการวิ่งสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูที่สายลง Abyss กันบ้างครับ
เข้าทีมแล้วรู้สึกบายใจ ลง Abyss แล้วไม่ได้เป็นภาระของ waifu
ไม่ว่า waifu หรือ husbando ของคุณจะเป็นใคร คาซึฮะ เปรียบได้ดังอาวุธชิ้นที่สองของตัวละครที่คุณชื่นชอบ สามารถเพิ่มความเสียหายธาตุที่ทำการกระจาย และยังเสริมไปได้อีกด้วย Artifact Validescence Wanderer Viridescent Wanderer สี่ชิ้น ที่เพิ่มความแรงของการกระจาย และช่วยลดค่าความต้านทานธาตุได้อีกด้วย รวมถึง skill ธาตุที่สามารถรวบ monster ได้ด้วย และยังไม่พอ skill ulti เมฆหลบลี้ห่านป่าร่ำร้อง ที่สามารถสร้างความเสียหายลมและธาตุที่ผสมได้เป็นระยะระยะ ไปดูที่สายเก็บทรัพยากรกันครับ
หูย เก็บของง่าย แค่กด skill ธาตุนะ ของก็มากองอยู่ด้วยกันแล้ว
เก็บทรัพยากรได้ดีจริงๆครับ คาซึฮะมีวิธีการขุดแร่ได้โดยการกด skill ธาตุแล้วทำการโจมตีด้วยการพุ่งลงสองครั้ง แร่ก็จะแตกในทันที หรือเป็นตัวละครดาบเล็กที่มีความสามารถในการตัดไม้ได้ไว พิเศษสุดๆ skill ธาตุของคาซึฮะนั้น ยังสามารถรวบ item บนพื้นให้มากองอยู่ที่จุดเดียวกันได้ด้วย ประกันชีวิตคาซึฮะจาก Genshin Impact สมัครได้แล้ววันนี้ เพียงแค่ใช้เพชรกดคาซึฮะเท่านั้นเอง หรือถ้าเพชรของคุณไม่พอ เรามี Codashop ร้านเติมเกม Official Partner ของ Hoyoverse สามารถเติมเกมได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Impact Third และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ง่ายๆ ใช้แค่ UID ลิงก์อยู่ใต้ description กดเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก